สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ เมื่อวานนุ้ยเห็นน้อง Byrd ท้าทายนุ้ยมานะคะ TAG นุ้ยให้นุ้ยทำ30 น้ำหอมที่นุ้ยชอบ แล้วบรรยายกลิ่นใช้แค่คำ3คำนะคะ ภายใน 3 นาทีมาดูกัน ว่านุ้ยจะทำได้ไหม นี่เกะสมบัตินุ้ย ที่น้อง Byrd ท้าทายมานะคะนึกว่ามันกระจอกไปสำหรับนุ้ยนะ เนี่ยเดี๋ยวนุ้ยจะหลับตาหยิบเลย แล้วก็บรรยายใน 3 คำ ไม่ใช่แค่ 30 ตัวนะ แต่ว่านุ้ยคิดว่านุ้ยจะทำได้มากกว่านั้นใน 3 นาที แอบดูก่อนว่าตัวเองมีน้ำหอมอะไร จำไม่ได้ว่าโน้ตแต่ละตัวมีอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบนะ แถบนี้จะเป็นแถบน้ำหอมของสามีแล้วก็แถบนี้จะเป็นแถบน้ำหอมของนุ้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ Alexa จับเวลาแล้วก็ลุยไปพร้อมกันเลย Alexa set timer for 3 minutes
3 minutes, starting now.
โอเค อะไรวะเนี่ย English Oak อุ้ย อะไรอะ English Oak and Red Currant ไม้ผลไม้หวานฉ่ำ เฮ้ย มันเกินแล้วอะไม้ผลไม้หวาน มั่วละมั่วละอ่านต่อมาอ้อยอ้อยอ้อยทันไหมอะอันนี้คือ Basil and Neroli โหระพา สะอาดสดชื่น โอ้โห โอเค อันนี้คือหยิบมั่วแล้วอ่ะ อ๋อ Rhubarb Jo Malone Zara Rhubarb เปรี้ยวหวานขม มาหนูเนี่ย อ่ะ อันนี้รีบหยิบ Creed นะคะ แม่สีเรือน เอ้ย แม่สีเรือน แม่ของลูก อ่ะ มัวมัวละมัวละมัวละกลัวไม่ทันอ่ะ Creed นะคะ Royal Water อะไรวะเนี่ย เขียวสะอาดสดชื่น รู้สึกว่านุ้ยบรรยายซ้ำไปซ้ำมานะเนี่ย เพราะกลัวแพ้ อ่ะ โอเค ตัวนี้นะคะ Spice and Wood <laughs> ไม้เครื่องเทศ เท่ โอ๊ย ตายแล้วฉัน <laughs> อ่ะกลิ่นหนัง Ombre Leather โอ้ย bad หนังเท่ bad boy นี่มันสามคำไหมเนี่ยนี่เริ่มงงตัวเองแล้วเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อ Nexus นะคะ อะไรอะใบยาสูบน้ำผึ้งที่ถือว่าเป็นคำใช่ไหมเนี่ย อายุเยอะ โอเค ต่อมา ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวชอบ Savoy Steam นะคะ ของ Penhaligon อะไรวะ เครื่องเทศต้ม นะคะ เอ้ยเอาไม่ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเป็นกุหลาบ cardamom ต้ม คือนึกว่านี่มั่วมากเลยเพื่อนๆ ให้อภัยนุ้ยแล้วกัน <laughs> ออ rose กินกุหลาบ กุหลาบผลไม้เด็ก นี่ อ่ะ เอาตัวต่อมาตัวต่อมา โอ้อันนี้Arco Palladiano Bottega นะคะ เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ 13จำชื่อไม่ได้ชื่อยากนะคะ เขียวขม แสบจมูก นึกว่านี่สงสัยจะมั่วมากเลยว่ะ อ่ะ ตัวต่อมา Delina นะคะ หวานซ่อนเปรี้ยว นี่ อ่ะ โอเค อ่ะ ตัวต่อมา Montale Intense Cafe โกบิโก้ หวาน ทน โอเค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  Kilian Angels' Share เหล้า อะไรวะเหล้าเซ็กซี่ ยั่วยวน นี่นี่นี่โอเคเรามาที่ Jo Malone กันบ้าง ตายละ อ่านไม่ออก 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 เขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไรอ่ะ อะไร อ๋อ nectarine นะคะ นี่เป็นส้ม nectarine น่ากิน อร่อยมาก อร่อย อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ sweet อ๋อ a sweet pastry นี่ว่า challenge นี้ไม่เหมาะกับนุ้ยเลยอ่ะ นุ้ยมั่วมาก โอเคเพื่อนๆก็ดูขำๆแล้วกันนะคะ ใครสนใจอยากเห็นนะคะว่าในลิ้นชักนุ้ยเนี่ยมีน้ำหอมอะไรบ้างไปส่องได้นะคะที่ IG Story ของนุ้ยนะคะ Malinee_channel ค่ะ ขอบคุณน้อง Byrd นะคะที่ TAG มาอีกยากชิเป่งเลยนะคะ โอเค ช่องที่นุ้ยอยากจะ TAG คิดว่าน้องเขาต้องทำได้แน่เลยนะ ช่องที่นุ้ยอยากจะ TAG ต่อไปนะคะก็คือน้องทิมมี่ช่อง Imagine Scent Thailand นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงจะแต่นุ้ยว่าเขาคงไม่เบอแบบนุ้ยแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย